สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ อันนี้จะเป็นเหมือนตัวฉากนะฮะของตัวงานจับฉลาก ICHIBANKUJI นะฮะ เป็นรางวัล A นะฮะ มันคือจะเป็นรวมฉากที่เป็นตัวละครนะฮะหนึ่งร้อยตัวนะฮะ ที่เป็นผลโหวตล่าสุดนั่นเองนะฮะ อันนี้คือจะเป็นหน้าด้านหน้านะฮะ ด้านข้างก็จะไม่มีอะไร ด้านหลังเขาจะเป็นประมาณนี้ นี่ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ อันนี้เขาจะห่อเป็น ตัวกระดาษ มาให้อีกทีนึงแบบนี้นะฮะ นี่ จะเป็นตัวกระดาษพลาสติกให้อีกทีหนึ่ง นี่ ชุบอันนี้ อันนี้ผมไว้ข้างล่างก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวนี้เขาก็จะมีพลาสติก ใสนะฮะ ติดซีลอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ ตัวข้างหน้าก็คือก็จะเขียนว่า One Piece แล้วก็เป็นเหมือนคลื่นน้ำนะฮะ โดยรอบ นะฮะ จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะ ข้างในดูกันดีกว่า อืม อืม นี่นะฮะ อ๋อ มันจะเป็นเหมือนตัวพับได้นะฮะ แบบนี้นี่ ชุบ เฮ้ย เฮ้ย อย่างสวยเลย คือมันจะเป็นรูป อ่า ลักษณะของแผ่นยาวนะฮะ ก็คือพับ จะมีรอยพับตรงนี้ แล้วก็จะรวมตัวละครทั้งหมดนะฮะ ตามที่ อิชิบันเลยนะฮะ ก็คือเราเคยรีวิวตัว ตัว ตัวฟิกไปให้ดูแล้วนะฮะ เจ็ดตัว อันนี้คือมันก็คือจะเป็นแบบภาพที่รวมทุกอย่างรวมไว้ในนี้นะฮะ คือมันจะจัดองค์ประกอบจัดอะไรเงี้ยอยู่ในนี้หมดเลย เป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด ถึงแหละ มั้ง <laughs> ไม่ร้อยก็หกสิบ <laughs> สองอย่างผมจำไม่ได้ แต่น่าจะร้อยเพราะใช้มันใช้คำว่าหนึ่งร้อยก็น่าจะเป็นหนึ่งร้อยตัวเนาะ จริงๆยังไม่เคยนับนะ แต่น่าถึงแหละ น่าจะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพอย่างเดียวเลยนะฮะ แบบนี้ อ่า ด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ถ้าเราดูด้านหลัง นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือจะเป็นคำว่า One Piece แล้วก็จะเป็นเหมือนคลื่นน้ำอยู่ด้านข้างนะฮะ ด้านรอบ อย่างนี้จะเป็นสีน้ำเงิน นะฮะ อืม แล้วทีเนี้ยรางวัล A กับรางวัล last one จะเหมือนกันนะฮะเป็นรูปภาพเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าตัวสีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันตัว A เหมือนพื้นอะไรพวกนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแต่ว่า last one มันจะเป็นสีดำแล้วก็จะมีขอบทองตีอยู่ด้านข้างด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะผมไม่ได้เอามารีวิวให้นะเพราะว่าผมมีแต่ตัว A มาให้นะครับอันนี้คืออันนี้ก็เธอจะมีตัวละครรวมทุกอย่างเนี่ยเนี่ยอยู่ในนี้อันเนี้ยความกว้างเนี่ยถ้าวางสุดเนี่ยเดี๋ยวผมวัดคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะอันนี้นี่ถ้าวางสุดเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งเมตรพอดีโอ้ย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 ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่หนึ่งเมตรพอดีนะฮะตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเรากางสุดแบบเนี้ยมันจะอยู่หนึ่งเมตรพอดีแต่ว่าถ้าเรากางไม่สุดมันก็จะสามารถตั้งได้โดยตัวมันเองแบบนี้นะฮะก็คือจะเป็นเหมือนภาพโค้งแบบนี้ให้ซึ่งถ้าตู้หนึ่งเมตรเนี่ยผมว่าเอาไปวางเป็น background ฉากหลังเนี่ยโอเคนะถ้าถ้าความสูงเนี่ยอันเนี้ยมันจะอยู่ที่สามสิบเซนนะฮะนี่จากข้างบนเนี่ยพื้นถึงข้างบนสุดจะอยู่สามสิบเซนก็คือหนึ่งไม้บรรทัดอ่ะก็คร่าวๆก็ได้อยู่นะถ้าไปวางใส่ตู้ถือว่าโอเคอยู่เป็น background หลังให้เราได้สวยๆเลยนะอันนี้นี่อันนี้ก็คือจะเป็น ICHIBANKUJI รางวัล A นะฮะกับตัวรูปภาพนะฮะหนึ่งร้อยอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> ใครชอบนะฮะตัวนี้ผมถือว่าโอเคนะภาพว่าว่าสวยอยู่นะคือมันเป็นตัวฉากจริงๆถ้าเอาไปเล่นกับ ดับเบิลยู ซี เอฟ นะฮะเราทำชั้นวางแบบครบทั้งหมดเนี่ยเป็นชั้นตัวละครแล้วเอาฉากนี้ไปวางเล่นกับ ดับเบิลยู ซี เอฟ ผมว่าโอเคนะเข้าอยู่นะได้เลยนะถึงจะไปวางกับงานอิชิบันที่รีชุดเดียวกันเนี่ยก็หนึ่งเมตรเหมือนกันก็ได้อยู่เหมือนกันนะฮะจริงๆไม่ได้เอามารีวิวอันนี้นี่ผมหยิบตัว Luffy วางให้ดูเทียบกันนะกันนะฮะนี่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 ฮะถ้าวางก็คือมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่มันก็ได้อยู่นะมันก็ถือว่าแบบเป็น background ให้เราแบบเต็มๆให้อีกทีหนึ่งนะฮะถ้าใครชอบนะฮะงานนี้นะฮะ ICHIBANKUJI รอจับสลากในไทยได้เลยนะฮะน่าจะใกล้เข้าแล้วแหละแต่ถ้าใครรีบนะฮะที่ร้านมีอยู่นะครับครบชุดสนใจทักเข้ามาได้นะครับโอเคฮะวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูนะฮะถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ